สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกอะไรคะสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ยอาย
ไปก่อน
<laughs> นี่ไงเด้งดึง
ถอดรองเท้าก่อนค่ะ
ถอดไหมรองเท้านี่
ถอดเอามาตั้งแต่เท้าไปแล้วบ่อยเอ้ย
เหรอ
กระถอดรองเท้าแต่เป็นบ้าน
<laughs> พี่พลอยถอดทีหลัง <laughs> ถอดรองเท้าก่อนน้องยิ่งรู้ป่ะ
น้องมันยังถอดก้อนเพิ่นแล้ว
อ่ะหนูกระโดดสิ
อ่ะยืนขึ้น
อยากเล่นเด้งดึงเขาว่า
ยืนขึ้น เออโอ้เก่ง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 
ไอพี่พันธุ์ขึ้นเลย
พี่พันไม่ขึ้นหรอ
โอ้พี่พันธุ์ทำไมแต่งตัวช่วยจังเลยวันนี้อ่ะเฮ้
<laughs> แต่งตัวสวยเดิน
โอ้ แต่งตัวช่วยเลย
กระกระโดดสูงสูงไหม
จงกรม กล้ากระโดดคนเดียวไหมให้พี่พลอยนั่งในหนูกระโดดคนเดียวได้ไหม
ให้พี่นั่งอ่ะมินกระโดดมินกระโดด
อามินกระโดดเฮ้ยเฮ้ย้
เอ ยโอ้ย
ช่วยจับหนูหน่อยวิญญาณ
ช่วยจับหนูหน่อยกลัวเหรอ
อืม
กลัวแต่ก็อยากเล่นนะนั่นน่ะ รู้จักเลยนะเด้งดึงนี่ไงเด้งดึงมันมาเข้ามาก็ เคยมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนู้น
เออ
อืม
เอาดอกให้มวยแล้วมานอน
อ่ากระโดดฟรีทั้งงานเลย <laughs> วันนี้นะไม่ต้องเสียยี่สิบ
อัน อันนี้มันต้องจ่ายสี่สิบนะลูกอืม
<laughs> นั่นแหละ ไม่ต้องมีรอบ
ใช่
อืม พรุ่งนี้มาอีกนะถ้ามาน่ะ ถ้าป้ามาอยู่ก็มาเล่นเลยนะ เขาเล่นไปแล้วรอบนึง
บอกโอ้เพื่อนกลับมาแล้วเนาะ
พวกเขาไอ้เลิฟ น้องนิวพวกนั้นน่ะเขามาจากวัดก็พากันมากระโดดกลับหมดแล้ว
โอ้ โอ้ นี่น่าแล้วแม่เขาตามหาบอกว่าไปไหนเนาะ
<laughs> มากระโดดเด้งดึงนี่แหละ
มา มาจากวัดแล้ว
ไม่บอกแม่เลยขึ้นมาเด้งดึงโดดตามตามอยู่นี่แหละ
แม่ มัน เหนื่อย
เดี๋ยวป้าเอาอะไรมาให้ต่อด้วย
โอ้
ฮะ
เอา
อะไรนะ
เอาเอาเอาลงแล้วเลยป่านเลย
อะไรนะต่อบนเด้งดึงสิ
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะป้าปาน
ขอบคุณค่ะ
ยัง
ก่อน
สวยๆก่อนเร็ว
แค
พนมมือด้ว่ยพนมมือด้วย
ๆมาลงมือด้วยค่ะ
โอ
โอ้ย้เอาลงมาต่อข้างล่างไหม
ย ต่อข้างบนไหมต่อตรงนั้นไหม
ต่อข้างบนเหรอ
เดี๋ยวข้างบน
ต่อข้างบนโอ้ย
อืม เดี๋ยวเปิดไหมพัดลม
ไม่ต้องหลอกเย็นอยู่
เปิดไหม
มาอันนี้
ลมโชยอยู่
กระโดดไป ให้พี่พลอยต่อเป็นรูปรถให้ดูนะเทออกก่อน
อ้าวต่อเป็นไหมน่ะ อืม โอ้โหโหไหวเท้
โอ ยยิงเป็นโอ้ย
ต่อเป็นไหม โอ้ของเล่นป้าปานเยอะเลยบ้านป้าปานน่ะสงสัยจะอยากจะมาบ่อยแล้วเนี่ย
มีแต่เพื่อนๆแล้วมาต่อเล่นต่ออะไรเขาต่อโน่นต่อนี่
อืม
อืม
อย่าดองอะไรเฮ้ยเห็นของดินแล้วรถ
เก่งแล้ว อ่าถ้าแล้วค่อยกระโดด
เออ
ถ้าเหนื่อยเล่นแล้วก็ค่อยกระโดดต่อ
ต่อเป็นไหมต่อเป็นไหม
ต่อหุ่นยนต์ล่ะ
พี่พันธุ์มาเลยลูก
เป็นอันนั้นก็รอแต่จะข้ามรั้วไปอย่างเดียว
พี่พันธุ์ก็จะไป <laughs> เอ้ยใส่ชุดสีชมพูหวานแหววเลย
อืม
เออ
อืม ยิ้มอะไร
ยิ้มหวานแล้วมาเล่นต่อกับน้องนะแล้ว
มาแม่เปิดให้กิน
เล่นต่อกับน้องพี่แล้วอืม
เขาเรียกอะไรเนาะนี่นะ
จิ๊กซอ เอ๊ะสวยไหม
ช่วย
เล็บช่วย ว่าเล็บใหญ่ขนาดนั้นเหรอลูก
<laughs> อ๋อเล็บใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ
โอ้รถไฟปูนปู
้
น
ต่อยาย
โอ
ต่อรถไฟขึ้นสู้งสูงสิ
ต่ออีกยาวๆเลยลูกเอาหลุดแล้ว
แอด
อืม
หลุดแล้ว
มินนี่คน
ขบวนมันขาดแล้ว
อืม
คนอยู่นี่
อืม ต่อเป็นหุ่นยนต์เลย
อันนี้คน
ไม่ต้องกลับมะนาวเลยเนาะอยู่นี่เนาะ อยู่นี่ค่ะนะ เอาชุดมากี่ชุดนี่
จักแม่เพิ่นมาให้จะชุดนั้น
ประมาณสามสี่ห้าชุดสามชุด
เหรอ
สามชุดนะเอ้า
อืม
ไม่เป็นไรไปซื้อที่ตลาดเนาะ
อืม
เดี๋ยวบอกแม่ไม่ต้องมารับวันนี้อ่ะพรุ่งนี้ค่อยกลับ
เออ เล่นจนง่วงนอนแล้วก็กลับนี่
อืม
บื้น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 
อืม
ต่อ
รักพี่พลอย สงสัยไม่อยากกลับแล้วถ้าอยู่กับพี่พลอย
โอ้ยลงรถมาโอ้ยวันนั้นกลับมาถึงร้องไห้
เหรอ
เออเพราะว่าแนนเขาของลงให้แล้วทีนี้น่ะ
อ๋อ
เขาก็อยากจะลงแม่เขาก็เลยให้ลงนิดนึงแล้วก็ไปเอาของเล่นมามาจะเล่นแล้วนะทีนี้แม่บอกว่ากลับนี่แหละลูกไม่หนูไม่กลับมันหรอร้องไห้เออหนูจะอยู่กับพี่พล้อย
อืม อืม จะอยู่กับพี่พลอยบอกโอ
นั่งรถมาเจ้ารู้ไหมว่าเขาว่าอะไร
ว่า
แม่เขาว่าไปนอนกับแม่นะที่บ้านมะนาวไม่หนูไม่ไปนอนกับแม่นะหนูจะนอนกับเบ๊ะคุณวะ
เหรออ๋อ คิดถึงเบ๊ะอะเนาะ
เออ
นี่มีอีกแล้ว
เขาจะนอนกับเบ๊ะเขาบอกว่าโอ้ย
ปูนปูนบ่
หารถหมดหรือยัง
อะต่อมั่งพี่พลอยต่ออะไรให้น้องเล่นบ้างโอ้เหมือนกันน่ะ
หาอีกล้อ
โอ้
อืม
หนึ่ง
ปูนปูนเลย
หาอีกล้อ
โอ้สงสัยไม่อยากกระโดดแล้วต่อปูนปูนปูนแล้ว
อืม อืม ไม่โดดแล้วตอนนี้
อืม
หาได้นะ
จะได้ไม่ต้องเหนื่อยอันไหนหายไปไหน
อืมหายไปไหน
นี่ไง
อะไรหาย
เจอแล้ว
ตัวต่อเหรอ
อืม เอ้ยต่อก็เป็นเด้อ
คอยต่อรถให้
อืม
อืม
อืม ปูนปูน
โอ้
อ้าวขาดหมดเลย
อืมเอาขาดหมดเลยมันหลุด
จะพาไปขึ้นรถไฟบ่
รางหลุด
ความสุขของแอดมินน้อยนี่
อืม
โอ้ยโอ้ขึ้นนั่งแล้วเหรอ
เอาขึ้นนั่ง จะขึ้นรถไฟ
อืมนั่งเลย
โอ้โหมินน้อยจะขึ้นรถไฟไปเที่ยวบ่ลูก
อ่าเดี๋ยวต่ออีก
เราจะไปเที่ยวไหนเนาะฮะ
อืม
ต่ออีก
ใส่เสื้อ
ว้าว โอ้ ที่โรงเรียน
เออ
เอาไปเล่นที่โรงเรียน
ไปที่โรงเรียน
โหไปโรงเรียนเลยเหรอ
มันเป็นจงใจไปดิ้นศูนย์เด็กน้ำเบะเพิ่นนะมะ
เออ
ต่อตรงนี้
อะเคียวไปอยู่เราไปโรงเรียนกันไหมเพิ่นวะ
อืม
จะไปดิ้นอยู่โรงเรียนเพิ่นนะ
อ๋
เสร็จแล้ว
อ
มันได้มาตลาดเด้
อีกแล้วอ่ะ
มาตลาดแล้วก็มาอันเผลือหันรถน้ำเขาอันนั้นไว้สิ
อ๋อ
รถไฟนะ
ปูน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 นู่นพี่พลอยต่อให้น่ะ
ว้า
พี่พลอยต่อให้สูงสูง
วใหญ่จังเล ย
โอ้ยไทยบ้านมะนาวน้อยนี่
อืมเออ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 เอาเอาตอนนี้
เอาแล้วเอาแล้วเต้นไปด้วยอะไรไปด้วยคลิปค่ะอืม นั่นนั่น
โอ้ย
เดี๋ยวพี่พลอยจะต่อ
รถไฟปูน
ปูนป
บ้าน
ปูน
ูน
โจโจโจ
อืม เจ้าถิ่นไม่อยู่เจ้าถิ่นมาอยู่ก็นี่แหละของเล่นเนี่ยเจ้าถิ่นเลิฟนะ
ตัวถึงไม่เจอ
เจ้าถิ่นไม่อยู่
อืมเจ้าถิ่นเขาเบื่อแล้ว
เจ้าถิ่นไม่อยู่มินเล่นเอง
เด็กเป็นเล่นเอง
อืม
เออเดี๋ยวมินเล่นเอง
เออมินเล่นอยู่
เดี๋ยวเจ้าถิ่นมาของข้าใครจะเตะนะ
อืม เล่นแล้วก็ให้เก็บ
<laughs> เล่นแล้วก็เก็บใส่ถุงไว้แล้วก็มาเล่นใหม่
อืม นั่นแหละ มินน้อยแก้มแตกบ่หนาวบ่
อืมเกมเตะอะ
นี่พลอยต่อบ้านให้นะ
เตะมาแต่จำปาดุงพุ่น
อืม ลมเนาะช่วงนั้นเนาะ
มันหนาวได้อืม
ช่วงนั้นมันลมแรงด้วย แตกไม่พอลมอีก
อืม
คลิป อีก อันนี้ อันนี้ด้วย
นอนกับพลอยนะ นอนกับเบ๊ะนะวันนี้นะ มินนอนกับเบ๊ะเนาะ
น่ะ ป้าปานบอกน่ะ
กลับไหมวันนี้นะกลับไหม
นอนไหม
ฮะ
จะกลับมะนาวไหม
กลับมะนาวไหม
กลับกับแม่ไหม
ฮะ
จับ
ไม่กลับ <laughs> อยู่กับเบ๊ะเหรอ ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะดูลูก
ใช่ค่ะ อืม
อืมคักร้ายถูกใจ
เออ เออ
อืม
นอนเปนี่แล้วเนี่ยว่าเปก็หาผูกที่มันลม ไม่นอนเปไหมหรือนอนพื้น
นอนพื้น
บ่สบายเลย
อืม
เอามาหาหายไปไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันหายไปไหน
อืมหายไปไหน
นี่พลอยต่อบ้านให้
อ่ะต่อบ้านต่อบ้าน
อืม นี่พ่อนี่ต่ออันนี้เถอะต่อ
มีบ้านแล้วก็มีรถไฟ
พ่อจะต่อบ้านสำเร็จหรือเปล่า เพราะว่ามีจอมกวนอยู่ด้วย
<laughs>
เราแอบขโมยมาไว้ข้างหลัง
อืม
มันเอาไว้
ต่อตุ๊กตาล่ะ
หนูชอบเล่นมากตอนเด็ก
เอามันประกอบได้หมดเลยเหรอ
จ้ะ แล้วแต่คนต่อ
อ
สร้างบ้านให้
ืม
อืม บ้านเบิ้น
สาบาร์บี้
อืม
อืม
คนนี้จะต่อแต่คนนั้นจะพัง
ใช่
<laughs>
เขาต่อมาสวยก็จะลื้อเหรอ
แมน <laughs> อ่ะอ่ะมินลองต่อซิเป็นไหม
มินมินต่อเป็นไหมลูก
เป็น
ฮะ
ต่อเป็น
ต่อเป็น หนูจะต่อเล็บเหรอ
อ้าวพี่บอย
<laughs>
เอาอันใหม่คนนะ
เออ โอ้ยเนาะ
อ่ะรถไฟลากบ้านแล้วเหรอทีนี้ อ่ะ อ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะทุกคน
ที่ ใช่ค่ะ
ถูกใจมากได้ของเล่นชิ้นใหม่
ชอบไหม
ชอบไหมลูก
มินชอบไหมลูก
ชอบ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ
พระเอก
จะเอ๋ เลิกคิดถึงแม่เปรี้ยวเลยเนาะ
โอ้ เด็กคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
เออ สองกล้อง
อืมจ้าเอ๋